ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ นานะคะเรามาเบิ่งรถจก นี่เราก็มา ไร่สวนนะคะ นี่อันนี้ก็คือ ร่องน้ำที่สูบมาจาก บ่อนะคะ ที่ จะกำลังจะขุดไป อันนี้ก็ให้ นี่ นะคะ ก็คือน้ำเราก็เป่งมา นี่คือสภาพน้ำที่เป่ง จากบ่อนะคะ ที่เราขุดไป นี่อยู่จากตรงนี้ แล้วก็ มาตรงนี้ ตรงนี้ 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 นะคะ แล้วก็เป่งมาใส่สวนยางเนาะ สวนยางนี่น่าจะได้ประมาณ10 ปีมั้งค่ะ แต่มันได้กรีดเนาะ คือเราก็เบิ่ง มันไปซี้ล่ะค่ะ ปลูกไปตาม ต้นไม้ยืนต้น บอกแต่ นี่ค่ะเรามาซื้อท่อเนาะ ร้านเดอะเบสนะคะ เราจะเอาท่อไปใส่สระเราเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแหน่ เราจะมาเบิ่งความคืบหน้า ในการขุดสระนะคะ ว่า ความคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะ นี่นะคะ สระน้ำนะคะ คือเราก็ จะปลูกจักหยังแหน่แหละ พวกอาจจะเป็น พืชตามที่เราเว้าคือจั่งมื้อแรกเนาะค่ะ ที่เรามาเบิ่งเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายช่วงการมาสำรวจเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายช่วงการสำรวจว่า ควรสิเอาที่แบบจั่งใดลักษณะแนวใดเนาะ ถ้าคันสังเกตดีดีเนาะค่ะ พื้นที่ตรงนี้ เห็นบ่ มันจะเอียงๆแหน่ สระเราจะเฮ็ดแบบประมาณเอียงๆนะคะ มันจะบ่ได้แบบว่า ผืนผ้า ปานใดเนาะ มันสิเฉียงๆแหน่นิดนึง นะคะ นี่นะคะคือความคืบหน้าจากเมื่อวานเนาะ เมื่อวานมันจะเป็นแถว อยู่ช่วงครึ่ง อันนี้คือความคืบหน้า นี่นะคะคืออันนี้ก็คือ มื้อที่สอง ในการขุดเจาะนะคะ นี่ก็คือหลัก แบ่งกันค่ะ หลักตรงนี้ ประมาณไร่หนึ่ง นะคะสระนี้ในการ ขุดแล้วก็
สาประมาณไร
ประมาณไร่หนึ่ง
นอกสาประมาณไร
แล้วก็ขอบนอกสระประมาณไร่หนึ่ง ประมาณเกือบ2ไร่เนาะค่ะความลึกก็ประมาณอยู่ประมาณ3เมตร เนาะ ความลึกอยู่ประมาณ3เมตรอันนี้ก็คือ เมื่อวานมีการสูบน้ำไปแล้วส่วนหนึ่ง นะคะเพราะว่า คือ ถ้าเป็นทางน้ำทางพุ่นนะคะน้ำมันจะแบบ ทางโน้นเนาะอันนี้ก็คือลุ่มๆแหน่น้ำก็จะไหลมาทางพุ่น